อันนี้คือกล่องกล่องสุ่มทะเลแพทรัพย์เจริญ มาถึงแล้วนะคะ เราจะมาเปิดกัน
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคากล่องนี้รวมส่งทุกอย่าง หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้าง อันนี้พี่ติดตามจากรีวิวมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
สมใจอยากแล้วนะคะณตอนนี้เนาะ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันจุกๆค่ะ อันนี้คนแก่เขาจะตื่นเต้นนะคะ คนถ่ายคลิปก็แอบตื่นเต้นนี่โอ้โหยแพ็คมาอย่างดีเลยค่ะ
แทนแทน กลิ่นแบบว่า เอ๊บ
อันนี้นะคะ อันนี้สั่งตั้งแต่วันไหนคะ
สั่งเมื่อวาน
โอ้โห
โอ้
จุกจุก
มีกั้ง มีกั้ง
ปูดาว
โห
โอ้ยกั้งตัวใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย หอยเชลล์อือหือ
อืม ต้องแบบด่วนๆเนาะ
กลิ่นหอมหวน
แล้วเดี๋ยวค่อยออกมาเป็นปลากระพง
มีกุ้งมังกรไหมอ่ะ เหมือนในรีวิวอ่ะ กุ้ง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 
โอ้ยหาปลาหมึกนะ
ปลาหมึก <laughs>
โอ้
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ย อ่ะ อ่ะ เอามาวางตรงนี้
อ่ะจุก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 
อ่ะ อ่ะ
อันนี้คิดเมนูไว้หรือยังคะ
ยังค่ะ <laughs> คือลุ้นก่อนว่าเราจะได้อะไรไง
อือหืออืม
ประเด็น ไม่กล้า ไม่กล้าคิดเมนู กลัว กลัวเหมือนแบบว่า รีวิวที่อื่น
จากการวิเคราะห์แล้วนะคะ
ก็ได้อยู่เนาะ
เออแปดเต็มสิบละกัน แต่ยังเห็นของไม่หมด เดี๋ยวเราขอเดี๋ยวขอเห็นของหมดก่อน
แต่แต่ว่ามันมีกลิ่นเนาะ ว่าไหม
อืม หอมนิดนึง
เออ แต่ได้หอยเชลล์ หอยเชลล์นี่ปกติโลเท่าไหร่
มีหอยหวานไหมคะ เพราะเห็นส่วนใหญ่ก็จะมีหอยหวานนะ
บอกมี
โอ้ยปลาหมึกหรือเปล่าคะ โอ้
อุ้ย
ยจุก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 
<laughs>
จุกตัวนี้คุ้ม ตัวนี้คุ้ม
โอ้ยตอนนี้คุ้มอ่ะ อ่ะ อ่ะ ตัวใหญ่ ตอนแรกนึกว่ามีแค่นี้
นั่นปลาหรือเปล่า
ปลากระพง ปลากระพง
โอ้โห ขอบอกเลยว่าคุ้มค่ะ
เฮ้ย แต่ตัวนี้มัน
ไหนคะ นั่นมันปลาสวายหรือว่า อ๋อ ปลากระพง
ตัวเล็กปลาตัวเล็ก ปลากระพงอะตัวเล็ก
เอานะ
เออ อ่ะ แต่ว่า
เฮ้ยหมึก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 
บอแมน บอแมน
หมึก นี่นี่นี่หมึกหมึก
ไหน โอ
เห็น้ไหม โอ้โห คุ้มคุ้ม โอเค โอเค
โอ้ หมึก อู้ ได้กั้งเยอะอยู่ นี่ เนาะ
คุ้ม
อืม
คุ้มค่ะ
โอ้ ปลาหมึกก็ยังนี่
เอามาเดี๋ยวเรามาดูของกันนะคะ
กล่องนี้หกร้อย โอ้ มีปูม้าสอง
กล่องนี้ห้าร้อยบาทไม่รวมส่งนะคะ
สองตัว
ปลาหมึกก็คุ้มแล้วค่ะ ปลาหมึกสองตัว สองตัวก็สองร้อย
มีกุ้งเยอะ โอ
ปู
้
ปูม้า
ปูม้ามีสองตัวค่ะ
ปูม้าสองตัวก็ห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบ โอ้โห กุ้ง อันนี้คุ้ม
<laughs> มีกุ้งขาวมาหนึ่ง ตัว
สามร้อยโอ้โหคุ้มค่ะห้าร้อยถือว่าไม่แพงเลยนะคะโอเคมาก อันนี้ถ้าอยากสั่งสั่งได้ที่ไหนคะพี่
แพทรัพย์เจริญค่ะ
โอเค
เดี๋ยว
รีวิวปัง
เราได้ เราได้ของนี่เรารีวิวให้เขาหน่อยเนาะ
ใช่คุ้มค่ะคุ้มจริงๆเบิร์ดเบิร์ดอีกตัวหนึ่ง
หมดแล้วหมดแล้ว นิสัยโอ้
อืม
ไอหอยหอยนี่ขายโลเท่าไหร่อ่ะปกติที่ขาย
โอ้โหแต่แมงวันตอมไปนิดนึง ของคุ้มราคาแต่คุณภาพอาจจะโอเคได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
เออได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหขำตรงเนี้ยได้มาตัวเดียว
<laughs> นี่อันนี้หอยเชลล์มันหลุดจากอันนี้ใช
เอาเหรอ นึกว่าห่อยนางรม
โอเค
โอเค บอมีแล้วบอแล้ว
นี่ก็มารีวิวกันนะคะ
สภาพโอเคนะของ นี่เหรอน้ำแข็งเขาก็
ได้ค่ะเดี๋ยวเจอกันสุ่มหน้านะคะพี่เขาบอกว่าทั้งวันหน้าถูกหวยจะจะสั่งกล่องสองพันมาค่ะวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ
มี มีเหรอไม่มา
เดี๋ยวนะคะสวัสดีค่ะ ปิดตัวไหน